ฮัลโหล วันนี้เราจะมาแถลงการเลือกเรเปียของเรานะครับ แล้วก็เรื่องกิลอีกนิดหน่อย ไปชมกันได้เลย
ソードアートオンラインインテグラルファクター。リンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor วันนี้เราจะมารีวิว skill เรเปียนะครับ จึงตึงตึงมา เริ่มเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เรเปีย เรเปียทั้งหมด เชิบ นะโอเค เรเปียมีน้อยกว่าดาบประมาณ สองสาม อัน เอาออกให้หมดก่อน รีมูฟ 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 โอเค เราก็จะไล่ไปเลยทีละอันครับ skill นี้โจมตีตัวเดียว skill นี้ก็โจมตีตัวเดียว เหมือนกันเลย ท่าเดียวกันมั้งนั่นอ่ะ อันนี้ก็ อันนี้เป็น buff ครับ อันนี้เป็น buff อันนี้ก็เป็น buff ครับ เพิ่ม crit damage โอเค ออกไปลองกัน โอเค เมื่อกี้ท่าแรกก็คือท่านี้ แทง ท่าที่สองก็แทงเหมือนกัน นี้ critical up เพิ่มพลัง อันนี้ critical damage up แตกต่างกันนะครับ อันนี้เพิ่ม rate ในการติด อันนี้เพิ่มความแรงตอนติดมาแล้ว ส่วนท่าแรกก็เหมือนกันครับ แต่นี้ติดธาตุน้ำด้วย นี่ โอเค เราไปที่ skill ต่อไป อ้าว กดโดนออกเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็น buff เพิ่ม crit สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อืม ไม่ อันนี้ อันนี้ โชเนะ โอเค อันนี้เป็น buff เพิ่ม critical rate โอกาสติด critical นี่ท่าพุ่งแทงครับของอาซึนะแน่นอน อันนี้ท่า แวบนี่ท่านี้ฟาแล้วจะกระโดดถอยหลังด้วย ชื่อว่า ส่วนมากท่าแบบนี้จะเป็นของอาซึนะเกือบหมดเลย Shooting Star Mirage Touch ของอาซึนะหมดเลยท่าพวกนี้ นี่ นี่อาซึนะทุกท่า โอเค ไปกันต่อ รีมูฟก่อน เหลือสองท่าสุดท้ายปะเหลือท่านี้ กับท่านี้ อันนี้ไม่มีรีมูฟไปก่อนเดี๋ยวงง โอเคเหลือสองท่าสุดท้าย ยังไม่ได้ skill burst เลยของเรเปียเลย นี่ อันนี้ท่าท่ากระโดดแทง อันนี้แทงมันเส้นตรง ท่านี้ค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่ว่าแม่ง โดนยากเพราะมัน แคบมาก ท่านี้ติดธาตุไฟเลยท่านี้อุ๊บเป็นธาตุไฟ มองกิเดะก็ละ ท่านี้เป็นธาตุลมแทงตัวเดียว ซึมท่าทางท่านี้น่าจะแรงอยู่ เน้นๆนะตัวเดียว โอเคเรามาจัด skill กัน เราให้ท่าไม้ตายสุดยอดเมื่อกี้ อันนี้ เป็นท่าบนสุด แล้วก็ท่า Mirage Touch ไอ้ที่ท่า สมมติผมจะใช้ท่าที่เป็นกลุ่มๆไว้ก่อน โดนหมู่คณะ จริง Shooting Star ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นท่าแทง แต่ไม่เอาเน้นโจมตีดีกว่า
これからどうする？
โจมตีทุกท่า ผมจะจัดประมาณนี้ อืม ท่านี้ปล่อยเร็ว แทง แล้วก็ปุ๊บ ถอยหลัง แล้วก็โดด แทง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  โอเค ต่อไปจะรีวิวเรื่องกิลนิดหน่อย คือผมก็ไม่ได้สนใจกิลเท่าไหร่นะ อันนี้อยู่กิลชาวบ้านเนี่ย ไม่รู้ใครรับมา <coughs> ข้อดีของการอยู่กิลนะครับ ก็คือเราจะได้พวก skill ข้างล่างเนี่ยสี่อัน แต่ละอันใช้ใช้อะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ เพิ่ม rate อะไรวะ โบนัสอ่ะเพิ่มทำให้เราแบบอะไรติดออฟฟิเศษตอนเราสร้างเกาะ หรืออาวุธ ออฟฟิเศษพวก แถวอะไรวะ
と。
อาวุธมันจะมีแถวอยู่ครับ แถวตอนที่เราสร้างมาจะมีพวกเพิ่มแอดเพิ่มอะไรพวกนี้ โอกาสเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ bonus rate นี่เพิ่ม drop rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไร เพิ่ม อี เอฟ พี เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไร อืม ทำให้เราเป็น Master Weapon เร็วขึ้นครับ สองเท่า เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักๆเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ผมก็ไม่สนใจคิดเรื่องกิลเท่าไหร่ <laughs> ตอนนั้นรับมาก็อยู่กิลใครไม่รู้เลย ช่างมัน แล้วก็มันจะมี แผนที่นี้ มันจะมีพวกทางเข้ากิลอยู่ นี่ guild room guide ทางนี้เลย เข้าไป โชว์เด้ ไม่เคยเข้าเหมือนกัน ได้ข่าวว่ามีบอสในห้องด้วยนะ ในห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรอ่ะ มีมีบอร์ดกิลด้วย เอาไว้รับ quest guild แล้วก็มารับ quest guild ก่อนนะครับ ยังไม่เคยเข้าเหมือนกัน ทำได้วันละครั้ง อ่ะ ทำไป ทำแล้ววะ ให้ทำแล้ววะ มันได้เปิดแค่นิดเดียวเองเลยไม่อยากทำเท่าไหร่ ฆ่าหมูเลยนะ หมูจอกจอกแทง เฮ้ย เอ้ยมันมีหมูสีขาวตัวเดียว ตัวนี้หรือเปล่าที่ต้องแทง ไม่ใช่เหรอ นึกว่าให้แทงตัวที่มันเป็นสีที่เราต้องการ เออชัวบ มันต่างกันตรงไหนวะ อะไรวะ แค่นี้เองเหรอ มันได้อะไรไม่รู้เลย มันได้แค่เปิดมั้งนิดเดียวเอง เลยไม่อยากได้เท่าไหร่ ได้ เอ พี พันเดียวเองอะตังอีกพันหนึ่ง ไม่เห็นจะดีเลย Light Spot Dungeon ทำไมมันยังไม่เปิดอะ ต้องรอกิจกรรมก่อนมั้งอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ ไม่เคยเข้าเลย จำได้ว่าต้องมีคนเข้าไปเปิดก่อนหนึ่งครั้งอะแล้วคนในกิลจะจะเห็น notification เด้ง แล้วเราก็จะเข้าตามได้ครับ เท่าที่อ่านอ่านดูนะ เหมือนเคยเข้าไปครั้งหนึ่งแต่ลืมไปแล้วว่าเข้ายังไง Dungeon Boss จะ Challenge Max with เมื่อมี member ในกิลสามสิบคนเหรอ เนี่ยมันจะมี quest เด้งมาถ้ามีคนเริ่มสตาร์ทไปแล้วนะ เออ กิลแม่งมีถึงมีถึงสามสิบคนบอกว่า อืม ไปดูกัน แล้วจะดูยังไงว่ามีสามสิบคนนะบอก น่าจะเกินอยู่มั้งเนี่ย เกินบอกว่า จะดูยังไงว่ามีกี่คน เอ่อ หน้าแรกมีบอกบอกว่า อืม ไม่มีบอกปะเออนี่ไงสามสิบสามสิบเต็มแล้วกิวอะ แสดงว่าต้องรอกิจกรรมมาถึงถึงจะนี่ได้ หรือไม่ก็ต้องรอหัวกิวเปิดอะไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม นั่งได้ปะเฮ้ยนั่งได้ด้วย โอ้ เฮ้ยไม่เอาไปนั่งหัวโต๊ะเดี๋ยวนี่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  ชึบ โอเคครับ วันนี้เราก็ เอ้ย นี่แล้วก็มีโฮคารุเป็นเลขาครับ โอเคเราก็จากกันไปด้วยภาพนี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again.